ทำนายความฝัน ฝันเห็นเทวดา ฝันเห็นเทวทูตมีปีก ฝันเห็นเทวดา ฝันเห็นเทวทูตมีปีก แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลเปิดดวงให้นะคะ ฝันเห็นเทวทูตมีปีก แปลว่าอะไร เศรษฐีนี ซาตาน อัศวินถือไม้ เก้าถ้วย หกเหรียญ ต้องทำบุญให้คนยากคนจนแก้เคล็ด ฝันว่า เออเห็นเทวดาเทวทูตนะ เนี่ย เลขนำโชค สอง สองหก สองแปด ได้ค่ะ สองหก สองแปด ฝันเห็นเทวทูตมีปีก แปลว่า ธุรกิจของท่านจะเจริญรุ่งเรือง ท่านจะมีความมั่นคงในทรัพย์สิน จะหาเงินหาทองได้เยอะ ท่านจะมีความมั่นคงในทรัพย์สิน การค้า การขาย ธุรกิจจะเจริญรุ่งเรือง การค้าการขายได้กำไรงาม ธุรกิจการงานก้าวหน้า มีคนอิจฉาริษยา ท่านมีศัตรู ท่านจะมีศัตรูนะ ท่านจะมีศัตรู เป็นผู้ชายหน้าตาหล่อขาวผอม ฝันเห็นเทวทูตเนี่ยควรทำบุญให้กับคนยากคนจน ทำบุญให้กับคนที่ฐานะยากจน เพื่อที่ตัวท่านเนี่ยจะได้ร่ำรวย ฝันเห็นเทวดาเทวทูตแปลว่า ท่านมีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ท่านจะมีความเป็นอยู่ ตัวท่านจะมีความเป็นอยู่สุขสบาย มีเงินมีทองใช้ ไม่ได้ขาดเหลืออะไร เลขนำโชค สองหกสองแปด ค่ะ ฝันเห็นเทวทูตเป็นฝันดีค่ะ แต่จะมีคนอิจฉาริษยานะคะ แต่คุณก็จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองค่ะ